ล่ำนะ ขออนุญาตปรับ setting นะแป๊บนึง setting หัวทุยแป๊บนึงนะ ขออนุญาตเลย setting หัวทุย
พี่มีส่วนเท่าไหร่พี่ พี่มีกี่นัด
setting หัวทุยตึงๆนะวันนี้
ได้ยินไหมได้ยินไหม
นี่มีกี่นัด
28 28
แต่ได้อยู่พี่เล่นเลย
พี่เล่นปืนนะพี่ เด็กๆน้องๆหนูๆมาเรียกร้องว่าบางลาไม่เล่นมีดเลยอะไรเงี้ย
ไอ้รามซื้อไปยัง PD 3อ่ะ900 บาท
900ใช่ปะ
เออถูกได้ซื้อปะเล่นปะ
ก็เดี๋ยวกูให้มึงซื้อให้แล้วเดี๋ยวกูโอนตังค์ให้เหมือนเดิม
ได้
กูซื้อไม่ได้
ปล้นธนาคารดีกว่าเพื่อน
ได้พี่ได้พี่
มีใครเล่นบ้าน PD 3 900 บาทเอง PD ภาค3โคตรมัน ปล้นธนาคาร
ได้กี่คนนะพี่เจพี่
ได้4 คนครับ
สี่มั้ง
ภาค2 200 กว่าบาท
กูไม่เคยเล่นสักภาคเลยนะ กูจะเข้าใจไหมเล่นง่ายใช่ปะ
เล่นยากอยู่ คือมันต้องเหมือนปล้นธนาคารจริงอ่ะต้องแบบปิดกล้องวงจรต้องนู่นนี่นั่นอ่ะ
ไอ้รามชอบมาดิเรื่องแบบเรื่องปล้นธนาคาร
อ๋อ แต่จริงๆนะพี่เชื่อป่ะใน Netflix ในอะไรพวกนี้เราชอบดูหนังเกี่ยวกับปล้นธนาคารนะ มันสนุกอ่ะ
ไฮโลแล้ววินไปเล่นที่ไหน
หนีนอนแล้วมั้ง
โอ้โห เฮ้ยอยู่บน
ก็ไหนเดย์บอกมันยังไม่ได้นอนแต่เมื่อคืนใช่หรอ
ใครเล่นก่อนเราเล่นก่อนปะหรือน้ำผงหรือไอ้ข้องนู้นเล่นก่อน
ใส่เลยใส่เลย
เล่นพร้อมกันได้
น้ำผงใช่ไหม
อยู่บนธนาคารนะปืนอ่ะ
ใช่เหรอ
ไหน
ใช่แอบอยู่
อะไรปะ
ได้สูตรเหรอ
เจอแล้วเจอแล้วข้างบนเจอแล้ว
ปืนล้ม ปืนบนข้างบนล้ม
โอเคโอเคไปกูเล่น
เล่นด้วยกันหน่อยเล่นด้วย
กูนัดเดียวพอ
ตายปะเนี่ยตายไหม
เกณฑ์ไป
เจนเจนเจน นะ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 เจอแล้วเจอแล้วขอบคุณนะ
ไม่อะไรอ่ะกดผิดอ่ะ
บัญชีมันแปลกตากูยืนอยู่ในโชว์ที่คนแรปตามในกระเป๋ามีแต่แคชที่กูแพ็คมายันในกางเกงมีแต่แบงค์พันและเพลงพวกมึงกูไม่แวะฟังกูจะให้คุยเป็นคำแนะนำเพราะว่านี่ซีนกูไม่ใช่แรปมัน
เจขึ้นไงอ่ะพี่เจ
ถ้ามึงไม่พอใจใส่แว่นมองไว้ขอต้องกูชายให้ขึ้นบนฟ้ากูเป็นประกาย
เหมือนแสงสปอตไลท์แล้วกูไม่ถอดใจว่ะซื้อตัวรอบเดียวไม่มีไปกันและไปด้วยกันไปได้ไกลกว่าพี่บอมพี่กูแม่งใจสัสเดินบนฟอร์มมันก็นายแบบ
ดีเพื่อน
เจแต่แค่คิดอยู่ภายเวสู้กันมานานจนกูกลายเป็นกลายเดินให้กูกลายเป็นรักษาได้เวลา
หลีเขาหน่อยยังไม่เสร็จเลย
ขึ้นข้างหลังเนาะข้างหลังลูก
โอเคพี่
1 4 1
ไม่ได้เวลาที่จะใช้แสงมี the fingers มีเอาไว้แจกรถยังจะโชว์ไปใช้แดกแล้วก็ hop on the plane ได้กู fly back กูไม่มีวันที่จะพ่ายแพ้ spotlight สองกูยังกันนายแบบ That bitch call me ว่านายแบบบุกเข้าจนละกรรมมาหลายแสนกูก็ได้ spotlight กูยังบนเวทีพวกมึงออกไป Hennessy ทำกูผ่อนคลายและก็เมียพวกมึงกูไม่อ่อนไหวก็เงินที่รอใช้ YARB ถ้ามึงรอใจแกงกูคลองได้ spotlight โทษทีที่กูทำมึงร้องไห้
อะไรครับอะไรครับต่อปะล่ะ ก็เติงหากันแล้วไง
ดีเลยพี่ให้เขาของหมดไป
มันจะเกลี้ยงไอ้เหี้ยกูเห็นแม่งใช้ AD กัน ปุ๊บปั๊บ เฮ้ยกูสิบแดกอะ โอ้เดียวตัว อร่อย
ขอลดหน่อยครับ เฮ้ย ฉันไม่รู้และยังคงไม่แน่ใจรักไม่รักใจที่เธอต้องการแบบไหน
เอ้ยโหลเบาๆหน่อยหนู
เอ้ย
เรียบร้อย
มันยังคงไม่ชัดเจน เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉัน ที ไปไปไปมันไม่ได้แค่ตึงหากันแล้วเว้ย
เขาเป็นอะไรเขาเป็นสำรอง
เออ
เสร็จยังเนี่ยไอ้เหี้ย
เลยจัดเลยเธอจัดเลย
เขาเล้าจัดอ่ะพี่เขาเล้าจัดเลย
นานอย่างวะไอ้เหี้ยโอ้ย
เอ้ยร้านนี้จบแล้วมั้งอ่ะ
เออ
ไอ้ขวดนานน้อยเขื่อน
ไอดีหมดมั้ง
ดีหมดจัดอ่ะ
เดี๋ยวเราเริ่มตอนตี 2:05เราขอปิดไฟ2 4 3 นาทีได้ปะขอ3 นาทีนะ ฝึกไว้ฝึกไว้
พวกมึงเห็นกูเงียบแล้วมึงเอากันใหญ่เลยนะไอ้สัตว์พวกมึงเห็นกูไม่พูดแล้วมึงเอากันใหญ่เลยนะไอ้
ใช่ปะสีแดงชนะใช่ปะ
พูดน้อยต่อยหนักพูดมากเดี๋ยวมึงโดนต่อยปากมึงไม่ต้องมาทำเป็นขลุ่มแกมันยังไม่ถึงแล้วกูไม่ปล่อยผ่านที่พวกมึงพูดกันว่ากูไม่ได้แรปเหรอ เพลงนี้ไม่แรปเหรอมึงฟังแต่กัญชาแต่ backpack เหรอฟังแต่ bad bad เหรอ
เข้ามาแล้วเข้ามา
ทำไปแล้วว่ากูแรปพอยังเพลงนี้ไม่ใช่ bad พอยังด่ากูแว้นมึงก็แงนพอกัน ควยนี่กูแรปพอยัง กูแรปยังแก๊งยังในกระเป๋ากูมีแต่แบงค์พันกูดังแพ็คดิสแรปกับแก๊งส่งออกไปถึงหวยพวกที่แพ้ฟังกันมึงบอกว่ากูดังเพราะร้องมันก็ใช่ครับน้องก็มีมึงชอบฟังกันขนาดตอนกูยัดเมียมึงร้องเธอยังคลางบอกว่าชอบผู้ชาย bad กันจังโทษทีโทษทีที่ไม่ได้ทำให้มึงพอใจ
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่
โทษทีโทษทีก็เพลงกูแมสจะให้กูทำไง
รถไฟฟ้า
เอะอากระดากูไม่แรปอะเอะอากระดากูไอ้แว้นควยเด็กเหี้ยไอ้แงนควยพ่อมึงตายไปนี่มึงฟังไปควันจากบุหรี่แม่งเป็นพิษหมอกกูให้แม่มึงอมดิสคอกมึงทำกันให้ตายก็ไม่เห็นหรอกเออกูว่าแต่เพลงกูพุ่งมิดปลอกพวกมึงด่ากูกันเข้าไปให้มึงด่ากูกันให้ตายแต่พวกมึงโง่ไอ้ควายสุดท้ายมึงเต้นเพลงมึงเห็นกูเงียบแล้วมึงเอากันใหญ่เลยนะไอ้สัตว์พวกมึงเห็นกูไม่พูดแล้วมึงเอากันใหญ่เลยนะไอ้ห่าพวกกูพูดน้อยต่อยหนักพูดมากเดี๋ยวมึงโดนต่อยปาก มึงไม่ต้องมาทำเป็นขลุ่มแกมันยังไม่ถึงแล้วกูไม่ปล่อยผ่านที่พวกมึงพูดกันว่ากูไม่ได้แรปเหรอ เพลงนี้ไม่แรปเหรอมึงฟังแต่กัญชาแต่ backpack เหรอ ฟังแต่ bad bad เหรอกูก็ทำไปแล้วว่ากูแรปพอยัง
ผมชุบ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 
แบดพอยังด่ากูแว้นมึงก็แงนพอกัน
ไม่ต้องกดไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้อง
ควิดหมดเอื้อนถึงเวลากูรับบทเชือด 2021 เราสัตว์เพลงมึงยังสักแต่แคปกับเพื่อนมึงก็อวยกันเองไอ้ควยตัวเองเซ็งกับบวยในกริล
ไอ้ห่วงงานบ้างดิกูมีงานนานละ
เท่สัตว์โกหกเรื่องเฮียตัวเองนี่ดริลกี่ชาติก็ไม่มีทางแมสเท่าอยากจะแบดมึงก็แอคเข้าแฟนมึงควรภูมิใจที่มีผัวชั่วที่ผ่านมาเธอก็คงแค่แอบเศร้าแรปเต้าปล่อยเพลงเสร็จกูแดกเหล้าฉลองกันไม่นานและซี่โทรมาบอกแจมสักแทร็กเปล่าคิวกูมาแค่เปล่าอยากระบายมันก็แวะเห่า
ไม่เป็นไรเอาไปเลยไปเลย
ขอบคุณค่ะ เอาที่พี่เวลแล้วกัน
ใช้สูตรตัวแสงนะเดีย แต่มันไม่มีสิทธิ์ได้กับโอเค
ได้อะไรวะร้านได้กรอบปะ
ตัวพันสิบพันเลยเหมือนวะตัวหมื่นสิบใบแล้วก็ได้ไม้อันนึง
โอ้ฟาด
ได้อะไรมาให้แก๊ง
เออได้ไม้ก็เฟี้ยว
ครับเลย
เอ้ยไปเลยนำก่อนไปเอารถคืนมันจะคืนรถ มันเช่าเสร็จแล้วเอ้ย เมื่อกี้ไอ้เหี้ยโอดิซิสนะ อะ
อ๋อเช่าเสร็จแล้วเหรอ
ใช่เขาเล่นเสร็จแล้ววันเดียวจบไอ้เหี้ย
ไปเลยไปเลย
ฮัลโหลดีเซสเดี๋ยวคืนรถเลยไหม
พรุ่งนี้หรือว่าพรุ่งนี้ ถามคนในแก๊งให้หน่อยครับ
ได้ผมไม่มีวอลดิ
มันก็โทรมาหากูอยู่
ไปแดนดำไปแดนดำไป เออโทรหาเนี่ย
โทรแป๊บ
เห็นกูเงียบกูมันเลยเอาแก่กันนะไอ้สัสที่มึงเห็นกูไม่พูดมึงเอากันอย่าเลยนะไอ้ห่ากูพูดน้อยต่อยหนักพูดมากมันก็โดนต่อยป่าถึงมาทำเป็นเก่งมาทำเป็นเข้มมันก็โดนต่อยป่าที่มึงพูดว่ากูไม่ได้แรปเหรอเพลงนี้ไม่ได้แรปเหรอมึงฟังแต่กัญชาแต่แบ็คแพ็คเหรอฟังแต่แบดแบดเหรอ แล้วกูถามว่าแล้วกูแบดพอยังเพลงนี้ไม่ใช่แบดพอยังด่ากูแวดมึงก็แงนพอกันคูแวนนี่กูแรปพอยัง
พี่วีวี
พรุ่งนี้แม่เหรอวะได้พรุ่งนี้แม่เหรอ
อันนี้
วันนี้ อันนี้เอาของพี่ใช่ปะ ถูกปะ
เดี๋ยวผมซื้อบัตร
โอเค
คนชื่อ ของผม
เช่าพี่เจใคร
พี่ป๊อป
ไอ้ใครเช่าพี่มาเมื่อวานเนี่ย
ไอ้ใครเช่าพี่เจวะ
563
คนที่ใส่หมวกผ้าปิดปากอะครับ
อ๋อได้พี่
1090ครับว่าไง
ถ้าเขาไม่อยู่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ได้
ใครครับ
เบอร์พี่ซิกปะเบอร์พี่ซิกเบอร์พี่ซิก
ไม่มี
ใครมีเบอร์พี่ซิกบ้าง
ยึดหมดแล้ว
ได้เนี่ยคันนี้รถผมคันนี้แหละ
ครับพี่แป๊บนึงพี่เจแป๊บนึงพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเขาไม่อยู่พรุ่งนี้ก็ได้น้องพี่ไม่รีบไม่เป็นไรครับ
ได้ครับพี่เดี๋ยวผมรีบตามให้พี่
เล่นธนาคาร
เรื่องหมอไปแล้วพี่เรื่องหมอไปแล้วหมอ
คุ้ม
ไม่แล้วก็คืน AD ให้ใคร
อะไรล่ะมีปัญหาอะไรนะฮะเพื่อน
รถล้มนะพี่
ครับ
มึงเอาตังค่าอะไรเองเนี่ย
เอาไว้เช่ารถเนาะ
ไปขอถ่ายตังค์เขามั่วเลยทุเรศไอ้เหี้ยหิวเงินที่หายควาย
คุ้มเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวตัวตอนกลับมาของเกือบเต็ม
มากเลย